ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานอีกที่ไม่เราสองคนในการตกหลุมรัก
ไหนได้ไปไม่หมดแล้วใช้ไปเถอะเงินใครบอกรู้ได้ไงใครบอก วงไหนเนี่ยอันนี้วงไหนวงกันเองเหรอ ถ้าจะไปถ้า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 สมมติจะให้ไปเรียนนะ ต้องออกโรเจอร์ แล้วก็เอาดัม OVER ไปเล่นกับเซนเซ ทีนี้ฝ่ายคนที่จะต้องเสียน้ำตาเสียใจก็ต้องเป็นพี่เข้มละ ผมได้สามใบเลยอะเมื่อกี้ไปฟักสามใบเลยอะ
กี่ใบนะสามใบ
สามใบ
มันดีจัด
แต่ให้ตรงเนี้ยหมดก่อน
พี่เคยได้มากสุดสามใบเหมือนกันแต่ครั้งเดียวเลยในชีวิต
ไม่เหมือนอาหารจะไม่พอเลยว่ะต้องขับแบลหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ใช่
แต่ให้รอบนี้ก่อนนะ
ให้อันนี้ไปก่อนให้หมดไปก่อนเพราะมันคูลดาวน์อยู่แล้วเนี่ย
ไปเอาอาหารก่อนไป
ผมพี่เพิ่งเชือดไปแต่พี่น่าจะไม่ได้เลี้ยง
ปล่อยมันพี่เข้มอ้าวคนดูไม่รักพี่เข้มเลยเหรอ โอ้พี่เข้มเสียใจแย่เลยอย่างงี้
เออต้องเป็นแผนบังคับก่อนเดี๋ยวต้องทำ
เล่นอารีนาเสร็จแล้วมีของ
พี่ต้องรับผิดชอบพี่นะ
หมายถึงในตัวพี่ในตู้อะมี
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บส่งไปให้ที่แลนด์ก็ได้ ของที่แลนด์ชมพู ของ
คอมไม่ค่อยแรงเลยว่ะ กิดว่ะ
กระเป๋าแปดสองแปด
แป๊บนึงค่ะ
โจ๊กสองแสนไว้โจ๊กเว้ย สองแสนไหม
<laughs> เป็นเสียงใครวะ
สวัสดีครับ
สองแสนไว้โจ๊กเว้ย
สองแสนไหนอยากได้ตังค์ก็ทำงานดิ
สองแสนไว้
กระเป๋าแปดสองแปดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
คนใส่ชุดสงกรานต์แล้วเนาะ
มันถึงเทศกาลแล้ววะ เออเจ๊กอยากได้ตังค์เจ๊กต้องทำงานเว้ยเจ๊ก เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ดีก็แหลกอะไรวะเนี่ย สรุปแล้วสเปคคอมผมน่าจะประกอบประกอบเซตเซตเดียวกับไอ้หลง เดี๋ยวก๊อปปี้สเปคไอ้หลงไปเลย
ไอ้คนมันเยอะหรือว่าอะไรมันเฟรมเรทร่วงเนี่ย
เมื่อกี้ผมก็ล่มกันอ่ะ
เออตรงเลเบลอ่ะ
พี่เข้มผมถามพี่อย่างนึงดิ
เออ
ถ้าวันหนึ่งผมไม่อยู่กับพี่แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ ขอคิดก่อนได้ไหม
เกินเกินพี่เข้มดู
ก็คิดถึงไงเสียใจแค่นั้นเลย
<laughs>
เพื่อ พี่เข้าใจ
เฮ้ยพี่เข้มบอกพี่เข้มเข้าใจนะ ผมก็ถามไปงั้นอ่ะ
ไวกี้ดองโดเนท ยี่สิบ บาท เข้มก็แค่ศาลาพักใจให้โจเคได้เดินหน้าต่อไป
<laughs> คำเดียวกันเลยเหรอมึงจำได้เหรอมึงจำประโยคสนทนาได้ด้วยเหรอพวกมึงอ่ะเก่งไปหรือเปล่า Hey where you go and alone เดี๋ยวพออัพคอมใหม่ลื่นๆมามีไฟอีกทีนี้ ต่อยตี เข้าห้องการเวลาเพราะว่าคอมลื่นจัด
พี่ ครับพี่เข้มอยู่ไหม เข้มครับพี่
ว่าว่าว่า
เข้ม เอ่อแก๊งซิกแซกเขามาถามหาผู้เล่นโชว์แมทอะพี่
ผู้เล่นโชว์แมท บอกเขาไปเลยว่าเราให้ประเทศเลือกให้อ่ะเขาบอกเขาอยากเล่นก็ให้ประเทศเลือกให้เลย
นะพี่
มันมีโลเปสมาติดต่อมาคืนพี่ตอนแรกว่าจะเล่นแต่ว่า เห็นโพสต์ขอเบอร์ไม่มีใครให้พี่พี่ก็เลยบอกพี่ไม่โลไปว่า ให้ประเทศเลือกให้เลย
มองระโบเหรอวะเฮ้ย
เอ้ย รวมแรงกี่โมงครับ
มองโบเหรอ
ผมขอแป๊บ
มองโบใช่เปล่า เราไม่ได้สายตึงเราสายตลกไม่เราเปลี่ยนไปเป็นแบบเปลี่ยนไปเป็นตึงๆบ้างไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนได้หมดอ่ะ มาใครชวนเล่นอ่ะ
คือผมผมต้องเซ็ตอะไรบ้าง
จะให้ฮาตลอดเลยเหรอวะ
ไอเพนเอดีปะ
จะให้ฮาตลอดทุกฤดูกาลเลยเหรอ เอาวันบิ๊กคิดครับ
ยินดีต้อนรับ
เฮ้ยวุ้นจะหมดว่ะดู วุ้นซากุระ
เก้าร้อยคนเลยเหรอ
สิบเก้าร้อยคนพี่
ทำไมนะ อืม คอมเมนต์ไปทางเดียวกันไม่บางทีเราก็จะเป็นคนเก่งบ้างไงเข้าใจปะ ถ้าเป็นคนเก่งบ้างก็จะดี สี่สิบเก้าวิ Hey what you go
แรกหรอมันมีกี่สล็อตมันสล็อตมีกี่คนวะจำได้นี่หว่าลืม อีกแซกมันเป็นแก๊งจากไหนวะ
อ่าพี่
ทำไมอองเดย์ไม่ให้เผื่อฟาร์มเราบ้างวะ เฮ้ยอันนี้ของพี่กิน เฮ้ยพี่เข้มของพี่กินเขายังไม่ให้อาหารเลยอะให้หรือเปล่า
ต้องคิมก็ไม่ต้องให้เดี๋ยวเขาก็ขายได้แล้วไง เนี่ยอีกสามทุ่มก็ขายได้แล้วมั้งนิดเดียว
ใช่ไม่ชอบค่ายแดงไม่ไม่รู้ว่าค่ายแดงมี ซี พี ยู แต่ไอหลงบอกว่ายุคนี้ไงก็ต้องเข้าแดงค่ายแดง
โอ้เองอะมีคนมากดกดเก็บของให้นะแต่ไม่ให้อาหารเลยเว้ย
ของค่ายของผมอ่ะ
เออมีคนชอบมากดเก็บอะ แต่ไม่ให้อาหาร
บ้าผมให้ตลอด
ไม่ใช่เองดิมันถึงคนที่ เก็บของให้เองอะ
เสร็จแล้วอ่ะอะไรมันเก็บของให้กันได้ด้วยเหรอ
ส่วน ไม่ก็กดรับ item ให้กันได้นะ
ใช่เหรอ
ที่มันอยู่ในกระเป๋าอะพี่เป็นคนกดรับให้เองอะ
โอ้ผมไม่รู้อ่ะ ดูนี่ก่อน
ครึ่งชั่วโมงผมยังไม่ได้หรอกครึ่งชั่วโมง
คือมันมีสองสเปค คือมันมีสองสเปคผมจะบอกว่าเดี๋ยวดูแชทในบอสแป๊บนึง ตอนแรกอ่ะคอมที่ผมเซตมาประกอบอะสองแสนเก้าไอ้เหี้ย ซึ่ง ซี พี ยู มันเป็น เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี แต่โบทบอกว่าถ้าจะเล่น FiveM แรงต้องเป็น เก้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี
โจ๊ก
วัดลับ
ทำอะไร
ปักไก่ เสร็จยังพี่แกไม่เสร็จยัง
ไม่พี่ยังไม่ได้เลี้ยงคอกใหม่พี่เพิ่งเชือดไว้วันก่อน
เอาทำไมไม่เลี้ยงอ่ะผมมีอยู่ในตู้เอาหรือเปล่า
ช่วงช่วงสงกรานต์ไหมนี่ เผื่อไม่ค่อยได้เข้าบางวันไง
ก็เดี๋ยวมาให้อาหารให้ไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่แวะเข้ามาให้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ค่อยเลี้ยงทีเดียวพี่มีอยู่ห้าตัวในตัวนี่แหละ เดี๋ยวรอหลังรีตีสามมันค่อยให้ทีเดียว
ตอนนี้พี่ยังได้สปอนจากทางไหนอีกไหมไม่มีนะไม่ได้รับไม่ค่อยได้รับไม่อยากผูกมัดนู่นนี่นั่น เฮ้ยพี่เก็บหาตีเล่นหลุมดีกว่า
เฮ้ยเปิดตี้เอ้ยจะ airdrop แล้วนะโจ๊กครึ่งชั่วโมงเล่น loop มาเล่น loop
airdrop อีกแล้วเหรอเลิกเล่นดีกว่า airdrop อะ
ลูกบ่พี่ได้ จะไปลูกไหนบอกเลย
นี่ไงเปิดตี้โจ๊กเข้ม
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปของไม่เจอ
ลูกไหนก็ได้เลือกเลย แต่เราไม้สิบเจ็ดคนแล้วมั้งเอ้ยสิบห้าสิบหกคนแล้วนะ
แต่เกิดพี่เข้มมาเลยนะพี่เข้มพี่เข้มบอกว่า
สนามกอล์ฟ
ก็แค่เสียใจนะพี่เข้มบอกก็แค่เสียใจก็แค่คิดถึง
ตาลใช่ไหมพี่
พอดูเขาบอกว่าโอเคมันจบสวยอยู่แล้วไม่ต้องแล้ว
เข้มหมู
มาสิบหกนะเว้ย มาแก๊งเรามีสิบหกคนละโจ๊ก เฮ้ยใครชวนว่า
แป๊บนึงปรับอันนี้ก่อน
ครับ
ครับขอโทษครับ
ครับ
ใครบอกเอ้าไอ้เชี่ยก็พวกมึงเป็นคนบอกเอง อะไรของพวกมึงวะ เห็นปะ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 จริงจบสวยแล้วเห็นปะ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 
อ่า น้ำตาล
ถ้าถ้าสมมติ story มันจะเดินต่อแบบเข้มข้นกว่าเดิมมันต้องเรียนที่ใหม่เว้ย
นี่ไว้อย่าเพิ่งเข้า
มันต้องเรียนที่ใหม่พูดตรง
เรียนเก็บได้ไหมล่ะ
แต่ขี้เกียจเรียนมาเรียนมาเยอะแล้ว โอ้ยมานี่มานี่ผมตี ตัดพี่หลงหน่อยดิ
จักรจี้จักรจี้จักรจี้
ไม่ตายมาดิมาดิ เฮ้ยอะไรวะ
ชูเพื่อนหน่อย เฮ้ยเต็มหัวเลย
บาบาบา
เฮ้ยพี่เข้มใช่ปะเนี่ย
ไหว
เอาเราไม่ตายอ่ะเมศพกูสินะ
ฟรีชุบฟรี
ตัวไหนไม่ขึ้นมันขั้นต่ำยี่สิบหรือเปล่า โดนเจี๊ยดโบสโดนกู คอมแรงเหรอคอมแรงใช่เปล่า
จ้าโจ๊ก
เฮ้ยไม่ตีรถวะ หัวแตกแตกสอง ตีไม้ตีไม้มีมีดหรือเปล่า
ทิบเลยทิบเลย
อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สวย อ่ะอ้าวไม่ขึ้นข้างบนเหรอไม่ขึ้นข้างบนเหรอ
โจ๊กตีไพ่โจ๊ก ได้แล้ว
ขึ้นแล้วไง
กดเงินแม่งเลย
ฮ่า โจเอาโจดิโจ
โดนโดนไปเมื่อกี้โดนอีกคนนึง ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย ตายหมด <laughs>
เป็นไงโจ๊ก
เฮ้ยสีดำก็ไม่เท่าไหร่ลอกสีดำอ่ะ
<laughs>
ปั๊มพีจี
ลั่นไหมเนี่ยวันเนี้ย
ตีไปเจ็ดแปดหัวเมื่อกี้
เฮ้ยคมไป
เดี๋ยวนี้ขนาดนี้แล้วเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยคำนี้มันติดปากได้ไงวะไอ้คำว่าเดี๋ยวนี้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ไปเรื่องไหน ไม่ใช่อีเทอร์ยักษ์ใช่ไหม
มีดี